สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา unbox นาฬิกาคอลเลกชันพิเศษนะคะจาก seiko ค่ะ คอลเลกชันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันที่ seiko ทำขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบห้า ปีให้กับ Seiko Five Sport ค่ะ ซึ่ง seiko นะคะได้จับมือกับ Peanuts ตัวการ์ตูนสุดคลาสสิกที่อยู่คู่กับวัฒนธรรมอเมริกันมาอย่างยาวนานนะคะ ได้นำตัวละครเอกที่เป็นสุนัขพันธุ์บีเกิลมีชื่อว่าสนูปี้ที่หลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ มาเป็นลายหน้าปัดสุดน่ารักค่ะ คอลเลกชันนี้นะคะ เขาก็จะผลิตออกมาด้วยกันสองรุ่นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูรุ่นแรกกันเลยนะคะ รุ่นแรกนะคะ รหัส SRPK25K ค่ะ มาในรูปทรง เอส เค เอ็กซ์ Sport Style มีหน้าปัดนะคะ สามสิบแปด มิลลิเมตรค่ะ สายนะคะ ก็จะเป็นสายนาโต้สีเทาคาดสีขาวค่ะ โดยเรือนนี้นะคะ จะมีลายหน้าปัดเป็นเจ้าสนูปี้กับแผ่นเซิร์ฟของเขานะคะ โดยที่แผ่นเซิร์ฟค่ะ จะมีคำว่า Seiko Five Sport สกรีนอยู่ด้วยนะคะ นี่ ตำแหน่งของเม็ดมะยมนะคะ จะอยู่ที่ตำแหน่งสี่นาฬิกาค่ะ ส่วนฝาหลังนะคะ ก็จะเป็นลายเจ้าสนูปี้นะคะ กำลังสนุกสนานกับการโต้คลื่นค่ะ นี่นะคะ โดยรุ่นนี้นะคะ ผลิตออกมาจำนวนจำกัดเพียง แปดพันเก้าร้อย เรือนทั่วโลกนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ รุ่นที่สองนะคะ รหัส SRPK27K ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นสายหนังค่ะ มาในตัวเรือน ฟิลสปอร์ตนะคะ หน้าปัดนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่ มิลลิเมตรค่ะ นะคะ เป็นสายหนังสีดำนะคะ สวยมาก ให้ feel วินเทจสุดๆค่ะ เรือนนี้ ลายหน้าปัดของรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นลายเจ้าสนูปี้กำลังใช้หูของเขานะคะ บินเป็นใบพัดเหมือนกับใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ค่ะ แล้วก็มีเจ้าวูดสต็อกนะคะ เพื่อนซีของเขาทำหน้าที่เป็นนักบินให้ค่ะ ในส่วนของฝาหลังนะคะ ก็จะเป็นภาพของวูดสต็อกนะคะ กำลังเล่นพาราชูทหมายเลขห้าค่ะ โดยเลขห้านี้นะคะ ก็สื่อถึง Seiko Five Sport ค่ะ ไซโก้นะคะ ผลิตออกมาแต่ละรุ่นก็คือใส่ใจรายละเอียดทุกจุดดีมากๆค่ะ แล้วก็เรือนนี้นะคะ ผลิตมาจำนวนจำกัด หกพันห้าร้อย เรือนทั่วโลกค่ะ ราคานะคะก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ อีกหนึ่งกิมมิคนะคะที่ทาง seiko เขาได้ดีไซน์ไว้ก็คือที่เม็ดมะยมนะคะของทั้งสองรุ่นก็จะมีรอยเท้าของเจ้า Snoopy อยู่ด้วยค่ะ แล้วก็ตัวเลขนะคะของคอลเลกชันนี้ที่ปรากฏอยู่ที่ตัวเรือนหรือว่าขอบ bezel นะคะ ก็จะมีตัวเขียนที่มาจากลายมือของชาวเอ็มชูนะคะ ที่เป็นผู้วาดการ์ตูนเรื่องนี้ค่ะ เพื่อเพิ่มความพิเศษให้กับคอลเลกชันนี้นะคะ นอกจากความพิเศษบนตัวเรือนแล้วนะคะ กล่องนาฬิกาก็ยังได้รับการตกแต่งเป็นพิเศษด้วยเช่นกันค่ะ โดยด้านในนะคะก็จะเป็นรูปการ์ตูนสี่ช่องค่ะ เอาใจแฟนๆทั้งไซโก้แล้วก็ทั้ง Peanuts ให้เก็บสะสมเลยค่ะ ถือว่าเหมาะแก่การสะสมของแฟนๆมากนะคะ เพราะว่าไซโก้เขาทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็เก็บรายละเอียดแต่ละจุดดีมากเช่นกันค่ะ คอลเลกชันนี้นะคะ ก็พร้อมวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับการ unbox คอลเลกชันพิเศษครบรอบ ห้าสิบห้า ปี Seiko Five Sport นี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ดูกันมาจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ